พี่ชายผมก็มาห้าหกรอบแล้วเขาบอกเขามาเขาพาเพื่อนเข้ามาบ่อย
พี่เป็นพม่าใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ไงคนพม่านี่มาซื้อขายกับเราเยอะมากเลยน่ารวยนะเนี่ยขับ BM มาเลยอะทุกคนนี่พี่เขาเป็นพม่าแต่ขับ BM มาเลย
Uh, you speak in my friend.
อ่าโอเคโอเค Where you from sir
I'm from Iran.
อิหร่าน
Yes.
โอเคโอเคสวัสดีครับเอารถใครอ่ะพี่เขามาจากอิหร่าน
Yes.
รถรถผมเองครับ
อ้าวรถพี่แล้ว
อ่าสวัสดีครับ
แล้วไม่มีคนอิหร่านมาด้วย
เป็นเพื่อนครับ
เป็นเพื่อนเหรออ่าโอเคโอเค
ใช่ครับ เพราะว่าไม่ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วจะจะจะไปประเทศหนึ่งแล้วจะ
เอาจะไปอิหร่านแล้ว แล้ววันนี้พร้อมขายเลยไหมครับ
ใช่ครับ ถ้าดูราคาแล้วจะได้หาได้ก็พร้อมขายเลยเป็ดเลยซัด
ปิดเลย อยากขายเท่าไหร่
มาที่เดียวเลย
ระวังระวังรถนะครับอาทิตย์เดียวเยี่ยมมาก
ราคาผม
มาไกลไหม
อ่ารามคำแหงครับ
โอ้ยไม่ธรรมดา นี่ FC ตัวจริงโอ้รามคำแหงชั่วโมงกว่าเลยมา
ชั่วโมงกว่า ใช่ครับ ดูดูใน TikTok บ่อยประมาณปีกว่าแล้ว
อ่า ดูมาปีกว่าด้วย
ติดตามอยู่ใช่ครับ
FC ตัวจริงอ่ะ
พี่ชายผมก็มาห้าหกรอบแล้วเขาบอกเขามาเขาพาเพิ่มเข้ามาบ่อย
พี่เป็นพม่าใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ไงคนพม่านี่มาซื้อขายกับเราเยอะมากเลย
เพราะว่าพี่ชายผมเขาพาเพื่อนเข้ามาบ่อยเขาบอกว่ามาห้าหกรอบแล้วเขาเลยแนะนำผมมาเพราะว่าผมก็เออรู้จักอยู่แล้ว
อืม อ่า พี่ชายก็เป็นพม่าใช่ไหม
ใช่ครับเขาอยู่มาชัย
คนพม่ามาเพียบเลยว่ะรวยแล้วเนี่ยขับ BM มาเลยอะทุกคนนี่พี่เขาเป็นพม่าแต่ขับ BM มาเลย จะย้ายไปประเทศอะไรนะครับ
อินเดียครับไปไป
ไปอินเดียเลยเหรอ
ใช่ไปไปลอง
ไปทำอะไรอะ
อ่าเป็นไกด์เป็นธุรกิจทัวร์ไปท่องเที่ยวพวกนี้ครับ
ทำธุรกิจทัวร์
ครับ
น่าสนุกนะ
ใช่ครับ
น่าสนุก น่าสนุก เดี๋ยวขอดูทีมงานดูสภาพแป๊บหนึ่ง
ได้ครับ